ลงแล้วนี่เองพิมพ์ใส่เลยดีกว่า
ตอนนี้เข้าสูงฮะเล่นทีเดียวพอ
ได้ไง ผมจะไปจดไว้พี่มีหน้าที่ไลฟ์ไง
อันนี้
เริ่มเล่นฮะทางด้านของ VRSG เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากซ้ายไป
เองก็ใส่สกอร์เอาอย่างเดียวพิมพ์ใส่เอา
พี่ลงไว้ในโน้ตแล้ว
ขวา
ใช่ใช่ใช่ได้แค่พิมพ์ใส่เอา
บอลอยู่ทางซ้าย มาที่ตรงกลางโอ้ค่อนข้างขยับกันเยอะฮะ ขยับพร้อมเพรียงเลยทีเดียว ยิงเลย
อ้าว
อย่างนี้
ไปยิงประตูนู้นซะแล้ว
นะฮะพี่แกไม่เอาฮะ หน้าแล้วทางด้านไม่ขยับปักตรงกลาง
โอเค
จะให้กันสั้นๆยิงเลยฮะโอ้โหพี่บอลยังไม่หลับฮะ โยนเอายิงนะฮะแบบนี้ โดนเหลี่ยมบังมิดนะฮะจังหวะนี้ โยนยาวมาอีกแล้วเอาแล้วปล่อยบอลตกฮะระวังกันด้วยแล้วลูกนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ยิง
เอ้ย
เอาจนได้ฮะ SGA ไปปล่อยบอลตกลูกนี้ก็เป็นเรื่องนะทางด้านของ VRSG โอ้แล้วของหลบมาเลาะมอง ยัดลึกมาเลยฮะ ยิงไกลลูกนี้เอ้าชนเสาฮะเอ้าทำไหมพี่บอลลุกเรียบร้อยโอ้ย เชียร์แล้วนะฮะไม่ลุกฮะ เพราะจะแก้ไขเพสซิ่งออกมาลูกนี้ก็ไม่ได้นะเป็นบอลของพี่ VRSG ฮะ ปากกันสั้นๆหน้าประตูเข้าเขตอันตรายยิงเลยฮะโอ้โหบอลเหินข้ามคานข้ามสนามด้วยฮะ
โดโดเก็บบอลได้ด้วย
สกัดออกมาได้แต่ยังไม่พ้นเขตอันตราย เลาะ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะฮะ ผลสกอร์1-1นะทางด้าน VRSG กับ SGA เสมอกันไป